สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอ ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้า นำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เช้านี้เป็น คลิปเช้าประจำวันพฤหัสที่ สี่ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เจ็ดนาฬิกากับอีก สี่สิบห้า นาทีนะครับผมเช้านี้ผมมีในส่วนของ Power Amp มือสอง เป็น Power Amp ยอดนิยมนะครับผมเป็น Power Amp ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp class D นะครับภาคจ่ายไฟเป็นระบบ switching ครับ ตัวนี้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับเป็นแบรนด์ของบริษัท ทาร์ปนะครับตัวนี้รุ่นยอดนิยมนะครับ ทาร์ปเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Pro นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อ่ารุ่นตัวท็อปๆนะครับของ บริษัททาร์ปเลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับสำหรับท่านไหนที่เคยใช้แล้วรู้ดีนะครับสำหรับ ทาร์ปเมกาเก้าศูนย์สอง Pro นะครับตัวนี้ออกแบบมาโหลดสองโอห์มโดยเฉพาะนะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp สภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ปกติผมที่จริงตัวนี้ผมได้ลงในส่วนของ Facebook ไปแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวในส่วนของ YouTube นะครับให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาเมื่อวานนะครับช่วง บ่ายๆนะครับผมวันนี้ขออนุญาตรีวิวในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับให้ พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับผม เมกาเก้าศูนย์สอง Pro นะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับก็จะมี รอยตรงขันสกรูนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้นะครับขันน็อตติดหลักนะครับ ด้าน ตรงหูนะครับตัวนี้มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับผม ตามการใช้งานนะครับของ Power Amp มือสองนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ สามหมื่นกับอีกสองร้อยบาทรวมจัดส่งให้นะครับสามหมื่นกับอีกสองร้อยบาทรวมจัดส่งให้นะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้นะหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ช่องทางไลน์นะครับหรือว่า add ไลน์มาได้นะครับใครที่อยากจะดูในส่วนของภาพนิ่งภาพรายละเอียดก็ เบอร์โทร add ไลน์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องนะครับผมเปิดเครื่องนะครับไฟ on ตรง power นะครับตรงสวิตช์ ปิดเปิดนะครับออกปกตินะครับแล้วก็จะเป็นมีในส่วนของไฟ delay นะครับเดี๋ยวไฟ delay ขึ้นนะครับ กระพริบ พร้อมกันปกตินะครับผม ถ้าไฟ delay หยุดกระพริบนะครับไฟ เครื่องก็จะทำงาน ปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใครที่ยังมองหา power amp สวยๆนะครับเอาไว้ใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวดูด้านขวามือกันบ้างนะครับผม สติกเกอร์อยู่ครบผม สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สามหมื่น กับอีกสองร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับดูด้านหลังครับผมด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับผม เป็นตัวโปรนะครับตัวนี้เป็นตัวโปรนะครับ สามหมื่น กับอีกสองร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับ สนใจ inbox เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตู้เบสนะครับตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass ตัวนี้จะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วของ Vortex นะครับ ดับเบิลยู ที สองหนึ่งหนึ่ง นะครับมีอยู่ สามสิบสี่ใบนะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับเป็นตู้เปล่านะครับตัวนี้ผมเปิดไว้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อใบนะครับผมเป็นตู้เปล่านะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผมใครที่ยังมองหาตู้ Vortex ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ดับเบิลยู ที สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ดูด้านหลัง ด้านข้างนะครับสภาพสวยไม่มีผุ ไม่มีบวมแน่นอนนะครับสำหรับตู้เซตนี้นะครับลูกค้าเก็บไว้ดีมากนะครับผม ดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของเพจ ผมเพจนะครับ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของ ตัวเก่านะครับตัวนี้เพจตัวเก่าก็มีนะครับปะปนกันไปนะครับเพจตัวเก่าจะไม่เยอะนะครับประมาณ สี่ห้าใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเพจตัวเก่านะครับ สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองแล้วก็จะเป็นในส่วนของงาน เสียงตามสายนะครับก็ เข้ามาปรึกษาได้นะครับสำหรับงานหอประชุมต่างๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับ ของวันพฤหัสที่สี่เดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ